สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยนะคะ ในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์สำหรับสัปดาห์นี้เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ 16 กันแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องการประมาณผลลัพธ์ของการคูณค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
การประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้ในเรื่องของการหาค่าประมาณจำนวนนับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสน หรือว่าเต็มล้านนะคะ มาช่วยในการประมาณค่าของผลลัพธ์ได้นะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็วนะคะ ในการนำไปใช้ โดยนักเรียนเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมนะคะ ในการประมาณค่าเนาะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นคำตอบที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ขั้นตอนในการ ประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะคะ ปกติแล้วการคูณที่นักเรียนจะเจอวันนี้นะคะ ก็จะมีจำนวน2จำนวนนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยหาค่าประมาณของทั้ง2จำนวนออกมาก่อนนะคะ ให้เป็นค่าประมาณจำนวนเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสน หรือว่าเต็มล้านนะคะ ตามความเหมาะสม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะเน้นในการประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เต็มร้อยแล้วก็เต็มพันนะคะ ขั้นที่2เนี่ยเมื่อนักเรียนประมาณค่าของจำนวนในขั้นที่1ได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนำ2จำนวนนั้นเนี่ยมาคูณกัน ก็มาดูตัวอย่างกันนะคะ ในตัวอย่างที่1ประมาณผลลัพธ์ของ 479 คูณด้วย 52 นะคะ ในขั้นแรกนะคะ ให้เราประมาณ 479 นะคะจำนวนแรก 479 ครูก็จะประมาณให้เป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ จำนวนเต็มร้อยเนี่ยให้เราดูที่หลัก10นะคะจำได้หรือเปล่า หลัก10นะคะเป็นเลข7ถ้าเป็นเลข7นะคะ ให้เราปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นจาก 479 เนี่ย ปัดขึ้นก็จะกลายเป็น 500 นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการประมาณค่าของอีกจำนวนหนึ่งก็คือ 52 ครูจะประมาณค่าของ 52 ให้เป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะจำนวนเต็ม 10 ให้เราดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลข2นะคะ เลข2ให้เราปัดลง ก็จะได้เป็น 50 นะคะ ทีนี้นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าจำนวนไหนต้องปัดลงจำนวนไหนต้องปัดขึ้นนะคะ ถ้าเป็น เลข0ถึง4นะคะ ให้เราปัดลง ถ้าเป็นเลข5ถึง9ให้เราปัดขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะนำทั้ง2จำนวนที่เราประมาณได้เนี่ย500กับ50เนี่ยไปคูณกันนะคะ เราก็จะนำ500คูณกับ50ถ้านักเรียนเจอการคูณจำนวนเต็มร้อยกับจำนวนเต็ม10แบบนี้นะคะ หมายถึงว่าลงท้ายด้วย0ทั้งหมดแบบนี้นะคะอันนี้ลงท้ายด้วย0 2ตัว อันนี้ลงท้ายด้วย0 1ตัวนะคะเราสามารถนับ จำนวนของเลข0นะคะที่ลงท้ายอยู่เนี่ย นับมาเลยนะคะว่ามีกี่ตัวอย่างข้อนี้นะคะมี0ที่ลงท้ายอยู่3ตัวใช่ไหมคะ เราก็จะนำ0มาเขียนรอไว้ก่อน3ตัวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเลขโดดของทั้ง2จำนวนเนี่ยมาคูณกันนะคะก็คือ5คูณกับ5 5คูณ5ก็จะได้เท่ากับ25นะคะเราจะนำ25เนี่ยมาเขียนไว้ข้างหน้าเลข0ที่เราเขียนรอไว้นะคะแบบนี้ ก็จะได้เป็น 25,000 นะคะ วิธีนี้ก็จะเหมือนเป็นการเก็บ0ไว้ในใจนะคะแล้วก็นำเลขโดดมาคูณกันแล้วค่อยเติม0ที่หลังนะคะหรือเราจะเติม0ไว้ก่อนก็ได้แบบนี้นะ ขั้นต่อไปเราก็จะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะโดยการหาผลคูณที่แท้จริงออกมา เราจะนำจำนวนที่ยังไม่ได้ประมาณนำมาคูณกันนะคะ เมื่อคูณกันได้แล้วนะคะผลคูณที่แท้จริงก็คือ 24,908 นะคะ ก็ให้นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ เมื่อเราพิจารณาดูแล้วนะคะพบว่า จำนวนที่แท้จริงนะคะผลลัพธ์ที่แท้จริงก็คือ 24,908 นะคะกับ ผลลัพธ์ที่เราประมาณได้ก็คือ 25,000 นะคะมีความใกล้เคียงกันนะคะ นั่นหมายความว่า ค่าประมาณของเรานะคะมีความ สมเหตุสมผลนะคะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ ในตัวอย่างที่2นะคะ ประมาณผลลัพธ์ของ 7,289 คูณด้วย 195 นะคะ ในขั้นแรก เราจะประมาณจำนวนแรกก่อนก็คือ 7,289 นะคะ ครูก็จะประมาณให้เป็นจำนวนเต็มพันจำนวนเต็มพันเนี่ยให้เราดูที่หลักร้อยนะคะหลักร้อยในที่นี้คือเลข2เลข2ต้องปัดลงนะคะ ก็จะได้เป็น 7,000 ต่อไปเราก็จะประมาณค่าของ 195 นะคะให้เป็นจำนวนเต็มร้อย จำนวนเต็มร้อยนะคะให้ดูที่หลัก10หลัก10เป็นเลข9นะคะเลข9เนี่ยเราต้องปัดขึ้นนะคะก็จะปัดขึ้นในหลักข้างหน้าก็คือ บวก1จาก100เนี่ยก็จะกลายเป็น200นะคะ เราก็จะนำ 7,000 เนี่ยไปคูณกับ200 เหมือนเดิมนะคะเราจะใช้วิธีการเก็บศูนย์ไว้ในใจแล้วก็นำเลขโดดมาคูณกันนะคะแต่ในครั้งนี้เราจะเขียนศูนย์ลงไปก่อนเลยในที่นี้มีศูนย์อยู่5ตัวนะคะเราก็จะใส่ศูนย์ลงไป5ตัวแบบนี้นะคะแล้วก็นำ7คูณกับ2 7คูณ2ได้เท่ากับ14นะคะแล้วก็ใส่14ไว้ข้างหน้า ก็จะได้เป็น 1,400,000นะคะ จากนั้นเราก็ตรวจสอบเหมือนเดิมนะคะโดยการหาผลคูณที่แท้จริง 7,289 คูณด้วย195นะคะเมื่อคูณออกมาแล้วนะคะผลคูณที่แท้จริงก็คือ 1,421,355 นะคะ เมื่อเราพิจารณาดูแล้วนะคะผลคูณที่แท้จริงกับผลคูณโดยประมาณนะคะที่เราหามานะคะก็มีความใกล้เคียงกันดังนั้นค่าประมาณในข้อนี้นะคะก็มีความเหมาะสมนะคะแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะนำไปใช้ได้ค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะการประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะคะเราจะประมาณเพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการหาผลลัพธ์ ถ้าเราจะนำไปใช้นะคะ ฉะนั้นการที่เราจะประมาณเนี่ยเราควรจะประมาณให้เราสามารถที่จะหาผลลัพธ์ได้ง่ายเช่นถ้าจำนวนที่อยู่ในหลักพันนักเรียนก็ควรจะประมาณให้เป็นจำนวนเต็มพันได้เลยนะคะ ถ้าเป็นจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยก็ควรจะประมาณให้เป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะจำนวนที่อยู่ในหลักสิบก็ควรจะประมาณให้เป็นจำนวนเต็ม10ได้เลยนะคะมันก็จะหาผลคูณได้ง่ายขึ้นนะคะเมื่อนักเรียนประมาณค่าของทั้งสองจำนวนเสร็จแล้วนะคะก็ให้นำมาคูณกันแล้วก็ ลองตรวจสอบความสมเหตุสมผลดูนะคะถ้ามีความใกล้เคียงเนี่ยก็นำไปใช้ได้นะคะ
เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องการประมาณผลลัพธ์ของการคูณ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป.4 หน้าที่ 41 นะคะ มีทั้งหมดจำนวน 2 ข้อใหญ่ค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ คือกขค ข้อกเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณโดยประมาณและหาคำตอบ ข้อขเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและหาคำตอบที่แท้จริง ข้อคใช้เครื่องหมายประมาณแสดงค่าประมาณของผลคูณ อย่างเช่นข้อที่ 1 นะคะ ก็คือ 285 คูณ 4 โดยคำตอบในข้อกเขาให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณโดยประมาณและหาคำตอบ 285 นี่ นักเรียนคิดว่าเราจะหา จำนวนหลักเต็มร้อยจำนวนเลขไหนคะ ก็คือหลักถัดมาจากทางด้านขวามือ ก็จากเลข2ก็คือจะเป็นเลข8นะคะ ซึ่งเลข8ถ้ามีค่ามากกว่า5ให้ปัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณของ 285 จะอยู่ใกล้เคียงกับจำนวนเต็มร้อยก็คือ 300 นะคะ เด็กๆก็จะได้คำตอบในข้อกก็คือ 300 คูณ 4 เท่ากับ 1,200 ค่ะ ส่วนคำตอบข้อขอก็คือเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและหาคำตอบที่แท้จริงก็คือให้นำโจทย์ที่เขากำหนดมาให้นำมาคูณได้เลยค่ะก็คือ 285 คูณ 4 เท่ากับ 1,140 ค่ะ ส่วนขั้นตอนของข้อคอนะคะก็คือใช้เครื่องหมายประมาณแสดงค่าประมาณของผลคูณอย่างเช่นคำตอบก็คือนักเรียนจะต้องเอาคำตอบที่แท้จริงมาอยู่ด้านหน้านะคะประมาณค่านะคะแล้วก็นำคำตอบที่เป็นค่าโดยประมาณมาเติมใส่ก็คือ 1,200 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อคอก็จะเท่ากับ 1,140 ประมาณค่าเท่ากับ 1,200 ค่ะ ส่วนข้อ2ใหญ่นะคะเขาให้แสดงวิธีหาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบโดยวิธีการทำเด็กๆสามารถทำตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะคำตอบโดยประมาณก็คือ เป็นจำนวนที่เต็ม10เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนอันนี้เรียกว่าคำตอบโดยประมาณ แต่ถ้าคำตอบที่แท้จริงก็คือจะเป็นคำตอบที่ได้มาจากโจทย์นั้นทันทีนะคะอันนั้นเรียกว่าคำตอบที่แท้จริงนะคะโดยแสดงการคูณแบบแนวตั้งนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยถ่ายรูปภาพให้ชัดเจนนะคะให้เห็นทุกอย่างของหน้านี้ก็คือหน้า 41 เสร็จแล้วให้อัปโหลดรูปภาพลงไปในอัลบั้มส16 คณิตศาสตร์ครูนุ้ยนะคะสวัสดีค่ะ